วันนี้เรามาดูปลากันอีกนะครับมาติดแหทอดแหอยู่ท้ายห้วยลิงโจนนะครับ บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับ ท้ายด้านนู้น ตรงนู้นเป็นหน้าห้วยลิงโจนครับแถวนู้นที่เขามีคาราโอเกะมีอะไรร้องกันอยู่ตรงนู้น แถวนี้เป็นเขื่อน ท้ายห้วยลิงโจนนะครับ อันนี้เรามาหว่านแหเรามาดูปลา ผมหว่านไปแล้วนะฮะ เส้นแดงๆ นี่ครับ ได้มาแล้วปลาบูหนึ่งตัว นี่ไง นี่ครับปลาบูหนึ่งตัว นะครับ เดี๋ยวใส่ปลา ปลาบูพวกนี้ชอบกิน ลูกปลากับลูกกุ้ง อยู่แถวสาหร่าย มักกินที่สุดเลยเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีก เดี๋ยวเรามาลองคือเก่า เวียนแหต่อ ว่าจะได้ดีวะ ว่าจะได้ตัวดีมั้ง นี่ครับบรรยากาศ รอบๆบริเวณท้ายห้วยลิงโจน ด้านหลังเป็นป่าบัวนู่น นี่ครับ นั่นครับ วิวสวยๆอยู่ไกลๆนั่น มองเห็นหรือเปล่าเนาะ เรามาดูแหต่อ หว่านแหไว้ หว่านห้าวนะครับ ครับได้มาแก้ว ได้มาแก้วนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โอ้ ลืมเอา รอสักครู่ครับ ลืมเอาที่ใส่ปลามา โอ้ เห็นป่ะ หนึ่งตัว มีป่ะ หอยไม่เอาหอย หอยจูบ บ่เอา มีตัวหนึ่ง นี่ครับ เรามาดูอีกรอบนะครับถ้าเกิดไม่มีเราก็พอแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่แค่นี้ก็พอกินแล้วครับปลา ไม่พอ ค่อยมาเอาใหม่ เอาแค่พอได้เนาะพอกินเนาะ ไม่มีละ แค่นี้ครับ ผลงานก็มีอยู่ ไม่กี่ตัว ครับเอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ